มาเด้อจ้ากินข้าว ตากฝนมา เปียกหมอดยอด เปียกหมอดยอดเบิ่งผม ฝนตกพาฝนมา มาเด้อจ้า เดี๋ยวจะสงสัยว่าผมมันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ มาเด้อจ้ากินข้าวตำบักหุ่งคือเก่าล่ะ ก็ยังว่าอาหารประจำข้อย ประจำชีวิตข้อยที่ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่งเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อ หมูปิ้ง แล้วบักอื้อ แอปนี่แหม มันอยากปัดแก้มให้ แนวกินข้อยละเห็นเป็นสีเดียวกัน ช่างเถาะ ข้อยขี้คร้านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาข้อยหิวข้าว มาเด้อจ้ะ อันนี้ฟักทอง ข้อยจะบอกอิหยังเป็นหยังเด้อ อันนี้ฟักทอง ส้มตำ